สวัสดีครับผมเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับมิกค์ ทองระย้านะครับผมวันนี้ครับมิกกำลังถ่ายทำละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจกันอยู่ครับผมไปดูความสนุกกันเลยครับ
พามาสนุกที่กองถ่ายละครสายเลือดสองหัวใจกันค่ะ กับฉากดราม่าจัดๆของมิกค์ ทองระย้าและบิ๊กณทรรศชัย ที่สาดอารมณ์ใส่กันเต็มที่ บทจะดุบอกเลยพระเอกมิกของเราก็ซัดแบบเต็มแรง โดยเฉพาะฉากลงไม้ลงมือแบบนี้ แต่บิ๊กแอบกระซิบบอกมิกว่าใส่มาเลยไม่ต้องยั้งเพราะอะไรไปฟังค่ะ
หล่อ พระเอกนักบู๊ในดวงใจ เพราะเราบู๊กันแล้ว เรื่องอะไร เรื่องอะไร
ถ้าเล่นเรื่องอื่นนี่จะฮามากเลย
เห็นในฉากอารมณ์เดือดๆแบบนี้แต่พักกองทีไรมีแต่เสียงฮานะคะ ดูได้ในอินสตาแกรมของมิก มีวิดีโอสนุกๆให้ได้ดูตลอดค่ะ นอกจากย่อเก่งแบบนี้ต้องแก้ข่าวเก่งด้วยนะคะ เพราะหลังบิ๊กณทรรศชัยเปิดตัวแฟนผ่านอินสตาแกรมก็มีคนไปค้นเจอรูปที่บิ๊กมอบแหวนให้หวานใจคนนี้เมื่อ 2 ปีก่อน เลยเข้าใจว่าบิ๊กเตรียมลั่นระฆังวิวา งานนี้บิ๊กบอกอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ตอนนั้นแค่มอบให้เป็นของขวัญเฉยๆค่ะ
ยังไม่ได้แต่งครับผมขอทำงานก่อนฮะพอดีว่าตอนนั้นก็มีนักข่าวเอาไปลงว่าผมเปิดตัวแฟนเราก็ happy birthday เขาเนาะแล้วก็น่าจะไปดู IG แฟนผมอะไรอย่างงี้แล้วก็น่าจะเห็นว่าแบบว่าผมซื้อของขวัญให้อันนั้นคือโอ้ช่วงกันคบแรกๆเลยผมก็ซื้อแหวนให้เขาดีครับก็เขาก็เป็นแบบว่านักธุรกิจแบบว่าทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างนี้แล้วก็เราก็ช่วยดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมธุรกิจต้นไม้อันนี้ร่วมกันสร้างขึ้นมาจากว่าปลูกข้างบ้านตอนนี้เป็นโรงเรือนแล้วเป็นสวนนะก็ทำมาเรื่อยๆครับผมดีครับดีครับก็เพจต้นไม้นะครับณนิรันดร์การ์เด้นนะครับมีทั้ง Facebook IG นะฮะครับผม
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับผมกลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.